กิจกรรมความเพียรมหาจากักรพรรดิครั้งที่22รหัสเพียร5 3าสาเทวตาอุโยชนะคาถาทุขับปตาจะนีทุกข,า,า,กขาพยาปตาจะนีพยาโสกบปตาจะนีโสกาโหตุสัพเพปิปานโนเอตาวตาจะอังหิหสัมปตงังปุญญาสัมปตงังสัพเพเทวะโนทันตุสัพพ สัมปติสิทธิยาทานังพันตุสัทยาสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุทันชันตุเทวตาคตา <c oughs> สัพเพพุทธาพราปตาปัจเจกาณาจายังพลังอรหันตานาจาเตชนะละักขังพันทาพันธามิสัพพถุ สัพเพพุทธาพะรปตาปัจเจกานจจะยังพลังอรหันตานจจะเตชนะระคังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพะรปตาปัจเจกานจจะยังพลังอรหันตานจจะเตชนะระคังพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาพะรปตาปัจเจกานจจะยังพลังอรหันตานจจะเตชนะระคังพันธามิสสพโส ส ta, ัพเพพุทธาภรปตาปัจเจ access, กานัจจะอย่างพลังอรหันตานาจเตชนะระคังพันธามิสสพปสงสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานัจจะอย่างพลังอรหันตานัจเตเชนะระคังพันธาิสัพปรสงสัพเพพุทธาภรปตาปัเจกานัจจะอย่างพลังอรหันตานัจเตเชนะระคังพันธามิสสพปสง สัพเพพุทธาพลปตาปเจกาณาจจยังพลังอรลันตาณาจเตชนะระคังพันธมิสสพสงสัพเพพุทธาพลปตาปเจกาณาจจยังพลังอรลันตาณาจเตชนะระคังพันธมิสสพสง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะรนิหานอนุานอนภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการโูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสายพระยายบทส่วนลพระคสุพระคปรีและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่พระเจ้าและครอบครัวของพระเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเที่เทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ขพระเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหลียนยอดเศรษฐีเหลียญไว้คู่หกตลอดจนวัตถุมงคลทั้งกรมที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพรปรลิตจงสำเร็จสักดิ์สิทธุประการเทอ